สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีขอนำทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 มีดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ Royal River Square Resort and Spa นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาและยกระดับร้านอาหารและบริการด้านการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสาวกีรดารำโครัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว บุคลากรด้านการท่องเที่ยว สถาบันการศึกษา และประชาชนที่สนใจเข้าร่วม ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อยกระดับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวภายในจังหวัดกาญจนบุรี ให้มีความรู้ในการประกอบอาชีพ และสามารถทำสื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยว ปรับตัวตามพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่หันมาจับจ่ายใช้สอยและใช้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น วันที่ 2 พฤศจิกายนที่หอประชุมพระกิตติสุวัฒนาภรณ์ โรงเรียนเทพมงคลรังสี นายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลครูขวัญศิษย์ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี 2564 โดยมีนายโอภาสต้นทอง ศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ครูอาจารย์เข้าร่วม โดยมีครูผู้ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จำนวน 2 ท่าน ได้แก่ นายวิชัยปาบูทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 และนางสาวสุดาพืชชนะ ครูโรงเรียนเทพมงคลรังสี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี วันที่ 3 พฤศจิกายน เวลา 9:30 น.นายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประกอบพิธีอัญเชิญพระไตรพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้เดินทางจากศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีไปยังพระอุโบสถวัดชัยชุมพลชนะสงคราม เพื่อเตรียมประกอบพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจังหวัดกาญจนบุรี ต่อจากนั้นเวลา 14 นาฬิกาที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2564 และสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตรีพงศธรศิริสาคร ร้อยโททศพลชัยโกมิน นายชำนาญชื่นตา นายสมหวังบุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจข้าราชการเข้าร่วมพิธี โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย สืบเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนเริ่มแรกเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งและแตกฉาน สร้างความร่มเย็นในสังคมด้วยการที่มีหลักธรรมที่ถูกต้อง เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน วันที่ 5 พฤศจิกายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้ากฐินพระราชทานปี 2564 ให้กระทรวงศึกษาธิการนำไปทอดถวายพระสงฆ์ ณ วัดพระแท่นดงลังวรวิหาร อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วม ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการข้าราชการเจ้าหน้าที่และผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมปัจจัยถวายพระสงฆ์และปัจจัยบำรุงพระอารามเป็นจำนวนเงิน 2,233,312 บาท 50 สตางค์ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ที่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตรีพงศธรศิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายอนันต์ศิริพฤกษา โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายจรินทร์ อิ้วสวัสดิ์ ท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุทองดีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน ร่วมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนกรณีที่มีการร้องเรียนการถมดินและก่อสร้างกำแพงสูงของพื้นที่ข้างเคียงในพื้นที่ตำบลลาดหญ้าเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้จากการสำรวจบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจำนวน 10 หลังคาเรือน พบว่าตัวบ้านมีรอยแตกร้าวทั้งภายนอกและภายใน บางหลังได้รับความเสียหายจนไม่สามารถเข้าอยู่ได้ เนื่องจากตัวบ้านมีรอยแตกและแยกออก เกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังได้รับผลกระทบจากกำแพงสูง ทำให้ปิดทางลมและแสงแดด และเมื่อเวลามีฝนตกต่อเนื่องก็เกิดน้ำซึมออกจากกำแพงทะลุเข้าบ้านชาวบ้านอีกด้วย ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรีได้นำเจ้าหน้าที่ออกสำรวจและวิเคราะห์ความเสียหายที่เกิดขึ้น หากมาจากการถมดินและการก่อสร้างกำแพงสูงของพื้นที่ข้างเคียง ก็จะมีการสรุปผลข้อมูลและนำไปสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนต่อไป วันที่ 11 พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินการ ในการแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบแนวทางการดำเนินงานในการร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน ให้ทุกหน่วยงานจัดลำดับความสำคัญในการปฏิบัติงาน โดยยกปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ การขอความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมาเป็นอันดับแรกพร้อมทั้งในการประสานงานระหว่างหน่วยงานให้ติดตามสรุปผลให้เกิดข้อยุติโดยเร็ว และให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ให้เกียรติรับเป็นประธานพิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสร้างและปฏิสังขรณ์วัดในจังหวัดกาญจนบุรี โดยร่วมกับนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย มอบเงินทำบุญจำนวน 1,200,000 บาท ให้กับวัดในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี มีดังนี้ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย มอบหมายให้นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดศาสตร์สำเภาทอง ตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางรัชยาภูมิสวัสดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมพิธี ในการนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย และดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้ร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงิน 600,000 บาท โดยมียอดทำบุญรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,866,440 บาท ต่อจากนั้นวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ปลัดกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดศรีสุวรรณ ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้ร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงิน 600,000 บาท โดยมียอดทำบุญรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,332,312 บาท วันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ที่หอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร อุทยานการเรียนรู้พระพุทธศาสนานานาชาติ วัดเทวสังฆาราม นายสมหวังบุรยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการแถลงข่าวการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยของจังหวัดกาญจนบุรี และนางสาวหทัยรัตน์คงชนะ ขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีร่วมแถลงข่าว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนเข้าร่วม สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยจำนวน 301 หมายเลข สำหรับรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน หมวดอักษรกม.การเงินมั่งคั่งการงานมั่นคง รูปแบบป้ายทะเบียนมีลักษณะเป็นป้ายกราฟิกที่มีสีสันสวยงาม พร้อมทั้งยังได้ผ่านพิธีอธิษฐานจิตจากท่านเจ้าคุณพระกิตติสุวัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆาราม เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย โดยเปิดให้ประมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่ www.ทะเบียนรถ.com ตามแนววิถีใหม่ ซึ่งเป็นครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยผ่านทางระบบออนไลน์ ผู้ที่สนใจสามารถเริ่มประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาตามลำดับหมายเลข วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ที่ห้องประชุมเอราวัณชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุทองดีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมในโครงการขับเคลื่อนการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมประจำปี 2565 โดยมีส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจต่อเรื่องการสื่อสารที่สำคัญประจำปีแก่ประชาชนและขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติหรือกปช.ภายใต้นโยบายและแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ฉบับปรับปรุงให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไปสู่การปฏิบัติพร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2565 วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ที่ร้านอาหารคีรีธารารีทรีต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางสาวจุฑาทิพย์เจริญลาภ ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมมอบตราสัญลักษณ์ชาพัฒน์ให้แก่ผู้ประกอบการของจังหวัดกาญจนบุรี ที่ผ่านการพิจารณาตามเกณฑ์มาตรฐานจำนวน 40 ราย ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่ผ่านมาตรฐานภายใต้โครงการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมอนามัย และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระตุ้นให้สถานประกอบการพัฒนาการให้บริการ โดยเฉพาะด้านสุขอนามัยให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเตรียมความพร้อมสู่วิถีปกติใหม่ New Normal วันที่ 25 พฤศจิกายน ที่บริเวณอาคารนิทรรศการ มูลนิธิพระพุทธเมตตาประชาไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี 2563 โดยมีนางรัชนีโพธิสัตยา พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนจากหมู่บ้าน ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้าร่วมทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีมีกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งสิ้น 288 กองทุน ซึ่งเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกาญจนบุรี ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณอันทรงคุณค่า และเพื่อสืบสานปณิธานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีจุดมุ่งหมายในการลดและควบคุมปัญหายาเสพติด และคัดเลือกเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่เป็นพลังสำคัญร่วมขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกาญจนบุรี และต่อยอดสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมอื่นๆที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2564 พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม จังหวัดกาญจนบุรีกำหนดจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2564 ขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ที่บริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและสะพานข้ามแม่น้ำแคว โดยรูปแบบการจัดงานได้ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับในปีนี้ได้เปิดให้เข้าชมการแสดงแสงเสียง และเข้าเที่ยวชมงานฟรีในรูปแบบ New Normal ร่วมลุ้นรางวัลสลากกาชาดชิงรางวัลรถยนต์พร้อมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานอีกมากมาย สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมงานแถลงข่าว การจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี 2564 ในวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม 2564 ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้า TMK Park ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ